ไม่ยอมหลังลูกชายเนี่ยถูกตะขาบกัดในหอพักแล้วไม่มีใครพาน้องไปโรงพยาบาลเลยครับ เดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับนี่เป็นภาพตอนที่ น้องก้าวนะครับอยู่ในหอพักกับเพื่อนๆน้องก้าวเรียนอยู่ชั้นม หนึ่งนะครับนี่คือวันที่สามตุลาที่ผ่านมาน้องก็ตื่นขึ้นมาช่วงเวลาประมาณเกือบตีสามครึ่งได้ เพราะว่าถูกตะขาบกัดครับก็เลยไปปลุกรุ่นพี่ที่นอนอยู่ตรงข้ามกันขอความช่วยเหลือนะครับสุดท้ายไม่มีใครพาน้องไปโรงพยาบาลเลยกินแค่ยาพาราไปหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง หลังกินยาเสร็จอ่ะก็เดินหาตัวตะขาบกันนะครับแต่ก็ไม่เจอ น้องก้าวกับเพื่อนๆก็เลยเข้านอนกันต่อครับล่าสุดกลายเป็นประเด็นครับเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องก้าวเนี่ย ไม่ยอม หาว่าทำไมพวกครูเนี่ยไม่ดูแลเลยไม่ยอมพาไปส่งโรงพยาบาลด้วย ล่าสุดนะครับครูถวันนะครับออกมาเปิดเผยบอกว่าเอาจริงๆเนี่ย ครูก็เป็นคนดูแลไม่ใช่คนเฝ้าเด็กก็มีระเบียบบอกว่าพอเด็กเข้านอนแล้วห้ามออกจากห้องเพราะก็กลัวว่าเด็กจะหนีเที่ยวกัน ก็เลยล็อกประตูยืนยันว่า ไม่ได้เป็นการขังเด็กนะครับแต่ต้องล็อกเอาไว้เพราะว่ากลัวว่าเด็กจะออกไปหนีเที่ยวกัน ส่วนเรื่องมือถือครูไม่ได้ยึดเอาไว้เพียงแต่ว่าห้ามเอาเข้าไปในหอพัก เพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งไปเสียบไว้หัวเตียงเนี่ยเดี๋ยวไฟไหม้ขึ้นมา
อืมคือหมายถึงว่าเราก็ถามซ้ำๆนานเท่าไหร่นะคะ
ก็คล้ายๆกับว่าให้เก็บก่อนที่จะเข้าไปในห้องนะครับ
ค่ะ
พอตอนเช้าเนี่ยนะเออครูถวันบอกว่าเป็นคนถามน้องก้าวบอกว่าทำไมไม่ไปซ้อมกีฬาตอนหลังถึงมารู้ว่าน้องถูกตะขาบกัดก็เลยถามบอกว่าไหวไหม น้องก้าวตอบว่ายังไหวก็เลยไม่ได้พาไปโรงพยาบาลครับ
ไม่เห็นนะแต่ผมจับแล้วมันเป็นรูปทรงเหมือนตะขาบครับ
เหมือนตะขาบ
เมื่อหนึ่งมีกติกาถ้ายึดโทรศัพท์คือหนึ่ง นำเข้าห้องนอน เนื่องจากว่าเด็กเขาไปชาร์จ
อืม
กันเต็มเตียงเลยแล้วถ้าเกิดไฟมันรั่วหนึ่งอันเนี่ยมันหมดเลย
อา
ผมก็เลยห้ามห้ามนำเข้าแล้วถ้าการเข้าห้องนอนปั๊บเนี่ยเขาแอบเล่นตอนกลางคืนได้ก็เลยให้เก็บ
อืม อืม
โดยที่มีหลายมาตรการเนาะหนึ่งเก็บเอง กับมีปัญหาเก็บเองก็เอาแอบมาเล่น
อืม
สอง ใครกดเก็บก็แอบมาเล่นผมก็เลยมองงั้นครูเก็บให้เนาะปกติเราก็ไม่เก็บหรอกมันนานๆจะเก็บสักทีเพิ่งจะเก็บสักสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยแหละเพราะช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้เก็บเนื่องจากว่าเด็กที่เหลือเนี่ยเป็นเด็กที่ดี
อืม อืม
ไอ้ยึดมือถือเข้าใจได้นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเด็กก็จะเล่นทั้งวันทั้งคืนใช่ป่ะแต่ล็อกประตูเนี่ยอันตรายเหมือนกัน
เออ
นะสมมติว่าเกิดไฟไหม้เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืมหมายถึงว่านอนห้องนี้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีใครช่วยได้ทันเลย
แล้วเขานอนเตียงไหนคะ
เพราะดูทรงแล้วเนี่ย คือวันนั้นถ้าสมมติว่าเด็กโดนตะขาบกัดอ่ะอ่ะสมมติว่าเคาะประตูหรือว่าเรียกคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เขามาช่วยพาส่งโรงพยาบาลได้แต่ดูเหมือนว่าเด็กน่าจะติดต่อกับครูไม่ได้นะ
อืม
อื
เนี่ยฝากโรงเรียนด้วยแล้วกันนะ ล่าสุดนะครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครูถวันพร้อมคณะครูและก็หัวหน้าห้องไปเยี่ยมน้องก้าวที่บ้านละ
อืมคือหมายถึงว่าเราก็ถามซ้ำๆตาม
ก็เคลียร์ใจกันละคือตอนแรกผู้ปกครองไม่ยอมท่าเดียวเลยนะ
ค่ะ
บอกว่าจะเอาเรื่องเอ้ยปล่อยลูกหลานเขาแบบนี้ได้ยังไงถูกตะขาบกัดแล้วไม่พาไปโรงพยาบาลแต่ตอนหลังพออาการน้องก้าวดีขึ้นแล้วก็คุณครูเนี่ยมาเยี่ยมที่บ้านก็แบบอ่ะก็ใจเย็นลง
อืม
ก็คิดว่า
อืม อืม
น่าจะจบลงแบบ happy ending อ่ะ
จบสวยใช่ไหม
จบสวยจบสวย
อืมเขาไม่ได้บอกว่าเขาอยากจะไป
อืม